สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่าน <coughs> สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้เจ้าของเดิมก็จะพูดตามความจริงแล้ว กลัวแล้วครับพี่น้อง FC นะ มีลูกหลานไปบอกแล้ว ให้ความแนะนำแล้ว เจ้าต้องพูดตามความจริงนะ เจ้าอย่าไปโกหกศาลนะจ๊ะ เขาพูดแบบนี้ โกหกศาล มีความผิดนะ มีโทษนะ จำคุก 7 ปีนะ บ่เฮ้ย มันเป็นจั่งซั้นบ่ กันก็บ่รู้จักเลยเนาะ เขาให้กันเว้าจั่งซั้น อีหยวกให้กันเว้าจั่งซั้น บักทะนวยค่อยเสียงนะกันเว้าจั่งซั้น เขาสิพากันเข้าคุกตินี่ เออ นั่นล่ะ เขาสิพาเข้าคุกล่ะนั่นน่ะ เขาสิพาเข้าคุกหั่นล่ะ เข้าใจบ่ มันบอกว่าลูกความมันโง่เลยแพ้ เอ้ย นะครับ พี่น้อง FC จักไผละโง่นะ ถ้าเขาฉลาดเขาสิจ้างหัวปอดมึงเฮ็ดหยัง แต่ไม่โทษตัวเองนะ แต่ไม่โทษตัวเองนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าเขาเก่ง ถ้าเขารู้กฎหมาย เขาจะไปจ้างทำไมใช่ไหมล่ะ แต่ไม่โทษตัวเอง เห็นไหมเนี่ย นี่แหละ จะพูดตามความจริงแล้วทีนี้ เจ้าของเดิม จะพูดตามความจริงแล้ว จะพูดตามเรื่องตามราวมาแล้วทีนี้ เอายังไงล่ะหำทีนี้ ยังคิดว่าจะชนะอยู่ไหม ว่าไม่มีการไปบุกรุกใช่ไหม แค่เข้าไปกำจัดวัชพืชใช่ไหมบัดนี้ โอ้ เมื่อได้ยินว่า 7 ปีบัดนี้เพิ่นเป็นลม <laughs> เจ้าของที่ดินเดิมจนเป็นลม พี่น้อง FC ตายคืนเป่าน้ำเอา จนตายคืนเป่าน้ำเอาครับพี่น้อง FC เออ ย้าน โอ้ บ่ได้เลย ก็สิเว้าตามความจริงเลยบัดนี้ ก็สิเว้าตามความจริงเลยบัดนี้ บ่ได้ บ่ได้ ก็สิเว้าตามความจริงเลยบัดนี้ จนเป็นลมครับว่า 7 ปี จำคุก 7 ปี จนเป็นลมบัดนี้ เป่าน้ำเอา ตายคืน ตายคืน เขาก็ไปบอกแล้ว ลูกหลานเขาหวังดีเนาะ เขาก็ได้ยินมาจั่งซั้นจั่งซี้แหละบัดนี้ เออ เจ้าจะไปตั๋วศาลเด้อ เจ้าจะไปโกหกศาลเด้อ โทษ 7 ปีเด้อ เจ้าเว้าตามความจริงมันเลย ถ้าเจ้าไปตั๋วนี่นะ ศาลสิเพิ่มโทษให้เจ้าเด้อ เจ้าสิติดคุกแทนอีนี่ได้บัดนี้ เออ เผลอๆ เจ้าสิเข้าคุกนำอีนี่บัดนี้ ย้านแล้วครับบัดนี้ ตาตี้ตาล้านไปแล้วบัดนี้ ตาถั่วตาดูนออกแล้วครับ พี่น้อง ย้านบัดนี้ ขี้แตกเหี้ยๆ บัดนี้ เป่าน้ำเอาครับ เป็นลม ไม่รู้เรื่องไง เขาเหย้าให้เว้าได้ก็เว้าบัดนี้ เขาให้ไปสถานีใดก็ไปเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนบัดนี้ โบ้ย เขาปั่นหัวเพิ่นน่ะพี่น้อง FC บักทะนวยค่อยเสียกับอีหยวกนะก็พากันปั่นหัวเจ้าของเดิมแล้ว โง่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะติดคุกบัดนี้ ในเมื่อเขารู้ว่า โอ้ย เจ้าติดคุก 7 ปีเท่านั้นแหละครับ โอ้ย ครับ หงายตูม เป่าน้ำเอา เป่าน้ำเอา บัดนี้ก็จะได้ก็สิเว้าตามความจริงเลย บัดนี้กันบ่ได้สนกับไผเลยล่ะบัดนี้ กันบ่ได้สนกับไผเลย ไผจะว่าจะได้กะย่าบัดนี้ <laughs> นั่น รู้จักแล้วติ เอาจั่งใดล่ะบัดนี้ ฮะ คิดว่าจะชนะอยู่ติ มา โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ อันสิว่าอันการอันเข้าไปร่วมทำประโยชน์ร่วมกันอยู่บ่บัดนี้ ฮะ สิเว้าอยู่ติ อีหงอกเศษฝรั่ง มึงก็ออกมาเว้าติ อีห่ามึง อีหยาน ออกมาเว้าแน่ ออกมาเว้าเบิ่งหนู มึงออกมาเว้าเบิ่งหนู <laughs> เออ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ผิดกฎระเบียบค่ะ กับผิดกฎหมายมันต่างกันนะคะ ต่างกันเต็กเขาแล้วครับพี่น้อง FC มันจะไปต่างกันอยู่คุกพู้นแล้ว <laughs> นะ มันจะไปต่างกันที่คุกพู้นแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> มันจะไปต่างกันที่คุกพู้นแล้วครับบัดนี้ นะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> นะ ก็เจ้าของเดิมก็รู้แล้วครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าชะตากรรมตัวเองจะเป็นยังไง <laughs> ชะตากรรมตัวเองจะเป็นยังไง แล้วทำไมลูกเต้าแกไม่บอกมั่งหรือไง ว่าไม่ให้ไปเป็นพยานก็เท็จแต่ติดคุกหัวโต ก็ต้องไปครับ เจ้าของเดิมก็ต้องไป เจ้าของเดิมก็ต้องไปนะ ตอนนี้ก็ลูกเต้าก็บอกแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็บอกแล้ว ให้เว้าตามความจริงเลยเด้อ เห็นไหมครับ โพะทำไมถึงพูดตามความจริง เราก็พูดตามความจริงใช่ไหม จะไปกลัวทำไม เราก็พูดตามความจริง ตามที่เรามี ตามที่เราเอานั่น เห็นไหม ถ้าเราโกหกไปมันนี่ ลบไปลบมา เว้าหลงสนเจ้าของอีกมันนี่ ให้การเท็จมันนี่ โกหกศาลมันนี่ ขังคุก 7 ปีอีกบัดนี้ บ่แน่ได๋ครับพี่น้อง FC นะ เออ เห็นไหมครับทีนี้ เออ ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดไหมล่ะทีนี้ ว่ากันบ่เอาแล้ว กันบ่เอาแล้ว กันสิเว้าตามความจริงเลย บัดนี้ไผจะว่าจั่งใดก็อย่า บัดนี้กันบ่ได้สนเลย บัดนี้กันบ่ได้เว้าเลย กันบ่ได้เห็นหัวอีนั่นจักเม็ดเลย บัดนี้อีหยวกเน่าเลย กันบ่ได้โอนกับไผเลยล่ะบัดนี้นั่นน่ะ ไผจะว่าจั่งใดก็อย่า บัดนี้ <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดบัดนี้ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ ฮะ นักเขา เห็นบ่บัดนี้ <laughs> เออ อย่าแสดงนะครับ พี่น้อง FC ไปได้บัดนี้ ย้านแล้วบ่บัดนี้ อันจะฟ้าวย่า อันจะฟ้าวย้าน นั่นๆๆๆ เฮาเป็นญาติส่วนใดกันเนาะ โอ้ย อยากหัวขนาดตอนนี้ เนาะ เฮาเป็นญาติส่วนใดกัน เป็นทั้งแม่ ทั้งแม่ เอ้ย ต่อ ทั้งแม่ ทั้งแม่ โอ้ กูฮาเลยกู เออนะ สรุปแล้วผมเป็นหมอดูหรือเปล่าครับนี่ ผมเป็นหมอดูหรือเปล่าครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็จนหัวครับ คือว่าเขาโง่ทีครับพี่น้อง เขาก็จนหัว แต่ว่าเขาเก็บไว้หมดหลักฐาน เขาบ่ได้กู้บ่ได้นั่นได้นี่ คุณโกหกอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบ่ได้เว้าเลยได้ เขาบ่ได้ข่มขู่จักเม็ดเลยครับนะ เขาเก็บไว้หมดเลยครับ หลักทงหลักฐานบัดนี้ เออ สิตั๋วจะได้ก็ตั๋วไปโลด <laughs> เขาบ่ได้ปึกนะครับ บ่ได้เป็นเด็กน้อยอมมือได้ มันสิตั๋วจะได้ก็ตั๋วนะ เออ เว้าคือบอกหัวลูกนิมิต ตั๋วหน้าตั๋วหลังไปแต่สั้นบ่ได้เด้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> นี่นะครับ การออกหมายจับนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ผิดอะไรมากมายนะครับ มันเป็นแค่เรื่องขี้ปะติ๋วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ เออ อย่าไปกลัวมัน <laughs> กะสะพ่อบักทนายสุดหล่อมันก็บ่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย <laughs> ได้ออกมาเลยติ นะ มีอะไรครับ มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีเป็นยังไงครับ พี่น้องเอฟซี จะออกชายแดน บัดนี้เขาไปสกัดไว้ บ่ให้พอประกันตัววัน <laughs> เออ ต่อสู้ในข้างในพู้นแหล้วครับ พี่น้องเอฟซี อันนั้นแหละเรื่องเล็กน้อยของมึงเนาะ โอ้ย โกหกควายเนาะ <laughs> ถ้ามีพฤติกรรมที่จะหลบหนี เขาจะให้ประกันตัวไหมครับ ไม่ กรณีตัวอย่างเห็นไหม ในทนายสุดหล่อเขาให้ประกันตัวไหม ถ้าเขาไม่ออกหมายจับ ถ้าเขาไม่จับตัว มึงจะมาเข้าสู่ระบบไหม ไม่นะ เออ เห็นไหมครับพี่น้อง การประกันตัวมันก็แพง ใช่ไหมล่ะ อย่างที่บักอะไรนั่นน่ะ บักแมงดาโกยเสียกนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ เขาไปล็อกตัวอยู่ในห้องน่ะ เฮ็ดหน้าเล็บๆ ใส่บ็อกเซอร์ <laughs> หน้าห้องน่ะ ให้เขาบักฮานะก็ได้ <laughs> โอ้ ทั้งอะไร ลักทรัพย์ ฉ้อโกง ครบเบิดนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ บ่แม่นพอด้ามพอดีเด้อครับ พี่น้อง จะบ่พอด้ามพอดีติ กะสำพ่อแล้วมันได้ออกมาทางนอกเนาะ <laughs> เออ สำพ่อมันได้ออกมาทางนอกนะ มันนอนคุกมันแล้ว <laughs> นอนคุกแล้วครับบัดนี้ เออ นะ จะไปผูกคอตายเด้อกูว่า <laughs> เอาให้มันขึ้นหลายเด้อคนเนาะ พี่น้องเอฟซีนะ ถ้ามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้ออกอยู่บัดนี้ เออ นะครับ มันคิดหนักได้คนเนาะ ผูกคอล้มคอตาย มันก็สมควรแล้ว กรรมเวรแน่นะ กรรมเวร นะ